สวัสดีเพื่อนพนักงานทุกๆท่านครับ ปี 2563 กำลังจะผ่านพ้นไป และผมก็เชื่อว่าเป็นปีที่พวกเราจะมีความทรงจำกับปีนี้ไปอีกนาน สาเหตุก็คือว่ามีการแพร่ระบาดไปทั่วโลก ของเรียกว่าไวรัสโควิด -19 ธนาคารเองเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยเพราะว่าเราสามัคคีกัน เพราะเราช่วยกัน เราไม่เกี่ยงงานกัน เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อ 100% เลยนะครับว่า ธนาคารไทยพาณิชย์นั้นเนี่ยเราจะผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ สุดท้ายนี้เนี่ยในวาระดิถีที่ ปีใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะ จงบันดาลให้พนักงานทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพดีนะครับคิดอะไรได้ตามที่ปรารถนานะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับ ในวาระดิถีสิ้นปีเก่าและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก่อนอื่นผมใคร่ขอขอบคุณเพื่อนพนักงานทุกท่านที่ช่วยกันดูแลลูกค้าและธนาคารของเรา ในปีที่มีความท้าทายและความยากลำบากอย่างมาก ในช่วงเวลาสัปดาห์สุดท้ายของปี ผมขอถือโอกาสอวยพร ให้เพื่อนพนักงานและครอบครัวทุกท่าน มีเวลาพักผ่อน สำหรับท่านที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพ กำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งในปีข้างหน้าเรามาช่วยกันดูแลธนาคารของเราดูแลลูกค้าของเรา ให้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่จะมาถึงในปีข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ก่อนอื่นก็คงต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วเป็นอีกครั้งนะครับที่เราโชว์สปิริตที่ดีของชาวไทยพาณิชย์ แล้วก็สามารถนำพานะครับ SCB ที่รักของเราเนี่ยผ่านวิกฤตครั้งนี้ไป ด้วยดีนะครับ
ปี 2021 ที่จะมาถึงนะครับก็จะมีความท้าทายใหม่ๆมาให้พวกเรา แต่ก็มั่นใจว่าเราจะผ่านไปด้วยดีนะครับและสร้างองค์กรนี้ให้มีความแข็งแรงนะครับอยู่อย่างยั่งยืนยงตลอดไปนะครับ
ขอให้พนักงานทุกๆท่านนะคะ จงมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ รอดวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขสดชื่น เบิกบานทั้งกายและใจต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะครับ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
มีความสุขนะครับผมมีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง
ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ
มีความสุขมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วงเวลาที่เรามีความสุขนะครับ อย่าลืมสั่งอาหารกับโรบินฮูดนะครับผม
เราผ่านปีที่ยากที่สุดมาแล้วนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
Happy and Healthy ตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขออวยพรให้พี่น้องไทยพาณิชย์ทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกเรื่องครับ
มีแรงกายแรงใจฟุ้งมุ่งไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ
ตื่นแล้วอยากมาทำงานทุกวันร่ำรวยทุกคนนะครับ
พักผ่อนให้เต็มที่เดี๋ยวมาเริ่มปีหน้าด้วยกันใหม่แล้วก็มาสู้ๆกันค่ะ ชาวไทยพาณิชย์ค่ะ
รักษาสุขภาพแข็งแรงแล้วเรามาสู้กันปีหน้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันมาตลอดทั้งปีนะครับหวังว่าปีหน้าเราจะได้สู้ด้วยกันต่อไปครับ
ร่วมต่อสู้ด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันไปด้วยไกล SCB ค่ะ
เนื่องจากปีหน้านะเป็นปีวัว เพราะฉะนั้นพี่ๆ3คนขอให้พลังใจน้องๆแบบนี้นะคะวัวทองพร้อมพุ่งชน สู้สู้
อยากให้ทุกคนนะครับเป็นครอบครัว SCB Family อย่างนี้ตลอดไป
ปีหน้าเรามีอะไรที่ challenging แล้วก็อะไรสนุกๆให้ทำกันอีกเยอะเลย
พี่ก็ขออวยพรให้พวกเราแข็งแรงทั้งกายและใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกัน
Wishing you all a great 2021 and a new year ahead.
จะเป็นปีที่ดีสำหรับเราทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้เราทุกคนค่ะ
Have a happy, healthy 2021 and looking forward to seeing you at the company or on Microsoft Teams.
โชคดีมีชัยในปี 64 ทุกท่านนะครับ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ Cheers ค่ะ
มาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ในใจ